เชิญนายแพทย์จตุรงค์ครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ครับปัญหาเรื่องฝุ่นที่คณะกรรมาธิการได้นำเสนอนั้นเป็นเรื่องที่เราได้เคยนำอภิปรายในสภามาแล้วและก็ได้เกิดผลขึ้นมาซึ่งต้องขอชื่นชมในการทำงานของคณะกรรมาธิการแต่ผมเองก็อยากจะเพิ่มเติมแล้วก็อภิปรายในบางส่วน เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง การเกิดต้นเหตุของการเกิดฝุ่น เราแก้ที่ต้นเหตุนะครับในเรื่องแรกที่ผมจะพูดคือเรื่องของภาคการเกษตร ภาคการเกษตรนั้น เรามีเศษวัสดุเหลือใช้ซึ่งในต่างจังหวัดเนี่ยท่านผู้การจะรณรงค์เรื่องเผาตอซังนี่ไม่ได้ให้เผากบ นะครับแต่ที่สำคัญคือประชาชนไม่มีเงิน ดังนั้น ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้ทำเรื่องเกษตรแปลงใหญ่ นะครับเกษตรแปลงใหญ่ลดต้นทุนการผลิต 20% และเพิ่มผลผลิตได้ 20% และเรายังได้มีโอกาสใช้เครื่องจักรของรัฐบาลหรือหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยดูแลดังนั้นเนี่ยถ้าเราส่งเสริมในเรื่องเกษตรแปลงใหญ่เราให้ incentive มาตรการจูงใจให้เข้ามาร่วมและถ้ามี เศษ ที่เยอะมากอาจจะเข้าพลังงานชีวมวลดังที่ท่านพิเชษฐ์พูดซึ่งวันนี้คณะกรรมาธิการการพลังงานก็ได้ศึกษาการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองและหมอกควันที่เกิดจากการเผาโดยใช้พลังงานชีวมวลก็ยังดีกว่าไปเผาแบบเปื่อยๆนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งถ้าเราสามารถใช้ incentive ในเรื่องของ จัดการตรงนี้เครื่องจักรที่นำมาคือเกษตรแปลงใหญ่ที่จะช่วยพี่น้องได้ นอกจากนั้นในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องการลดโลกร้อนนะครับ climate change หรือ global warming ซึ่งขณะนี้เป็นปัญหาทั่วโลกซึ่งเป็นปัญหาที่ ขนาดว่า ประเทศใหญ่ยักษ์ใหญ่ยังต้องพิจารณาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโลกร้อนเพราะฉะนั้นมีคนกล่าวว่าให้ปลูกต้นไม้เท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถจะลดโลกร้อนได้แต่ก็ยังดีกว่านะครับเรื่องของเกษตรนั้นก็จะสอดคล้องไปเรื่องของการพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียวเนี่ยกรุงเทพมหานคร ทราบว่ามีอัตราการ พื้นที่สีเขียวน้อยกว่า WHO เนี่ยให้9ตารางเมตรต่อคน แต่กรุงเทพเนี่ย6ตารางเมตรไม่รวมกับคนที่อยู่ประชากรแฝงอีกเกือบเท่าตัว ถ้ารวมแล้วน่าจะต่ำกว่า6ถึง4หรือ5ตารางเมตรตรงนี้เป็นปัญหาที่ภาครัฐ จะต้องระดมในเรื่องของสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับพี่น้องในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นอย่างยิ่งยวด ถัดมาคือเรื่องของการ ในข้อ 4 ของ บทสรุปผู้บริหารและข้อสังเกตคือเรื่องของไอเสียรถยนต์ดีเซลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้กล่าวในพอสมควร เรามีการจดทะเบียนรถยนต์เพิ่มขึ้นทุกปีปีหนึ่งเนี่ยคันใหม่เนี่ยประมาณ3ล้านคัน และตอนนี้มีทั้งประเทศเนี่ย40ล้าน ท่านคิดดูถ้าเพิ่มอีก กรรมาธิการถ้าเพิ่มอีกทีละ3ล้าน3ล้านเนี่ยรถเก่าทำยังไง รถเก่ากี่ปีมาตรการที่ท่านเขียนไว้ในเรื่องของการติดเครื่องกรองต่างๆก็เป็น intensive ก็ในส่วนของดีอยู่แต่ว่าต้องให้ตระหนักว่ารถเก่าที่มีอยู่เราจะทำยังไงเพราะว่าถ้ามีรถเก่าแล้วมาออกันอยู่ในกรุงเทพซึ่งน้ำมันที่ใช้ทั้งดีเซลทั้งเบนซินเนี่ยทำให้เกิดไนตรัสออกไซด์กับไอระเหยต่างๆรวมทั้งกำมะถันเนี่ยมันจะเป็น pollution ไม่ใช่จะเป็นเรื่องฝุ่นอย่างเดียวมันจะไปเรื่องของโรคภัยต้องมาใช้ในการรักษาซึ่งมากมายรถเก่าที่จะบริหารจัดการกี่ปีกี่ปีรัฐบาลจะต้องมีมาตรการหาวิธีการแก้ไขให้ชัดเจน เพื่อให้พี่น้องบอกว่ารถเก่าเรารณรงค์อันที่สองคือเราต้องมาใช้รถแบบระบบไฟฟ้า พลังงาน EGV กับราง เพราะว่าถ้าระบบรางเราไม่ต้องใช้รถปริมาณที่เพิ่มปีละ3ล้านคันเราลดให้ได้นะครับ แค่นี้ถนนก็ไม่พอใช้ปัญหารถติดปัญหาที่สุ่มเกิดขึ้นมาอีกนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเลิกทีและพลังงานที่ทำให้เกิดถ่านหินพลังงานที่ทำให้เกิดนั่นพลังงานลมพลังงานกังหันอะไรต่างๆที่เกิดพลังงานเนี่ยเราจะช่วยได้นะครับเรื่องของ ที่ ทำมานะครับต้องถือว่า เป็นสิ่งที่ดีผมได้มีโอกาสไปศึกษาที่ภาคใต้ในขณะที่เป็นดูเรื่องน้ำคือป่าพรุ โต๊ะแดงเขาอยู่กันได้ ทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงมาว่าในช่วง3ปีนะไม่มีการเผา นะครับเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ตั้ง ประมาณ 120,000 ไร่ใน 50,000 ไร่เนี่ยมีเอกสาร มีส่วนครึ่งๆนะครับที่มีเรื่องของประชาชนอยู่ได้เขาอยู่กันได้โดยเขามีความรับผิดชอบและเขาชี้แจงว่าการเกิดไฟป่าเนี่ยเกิดจากน้ำมือมนุษย์เนี่ยเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงเรื่องของการควบคุมผู้ต้นแดงก็ทำได้นะครับผู้คนเคงผู้บางกำซึ่ง มีผู้คนเคงที่ท่านได้พูดถึงซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการบุกรุกตรงนี้เราต้องแก้ไขนะครับปัญหาเรื่องหมอกควันข้ามแดนนี่สำคัญมากผมเชื่อว่าต่างประเทศเขาก็เดือดร้อนเหมือนเรา ในเมื่อเขาเดือดร้อนเหมือนเราท่านประธานน่าจะดูว่าเราจะมีจุดที่จะเชื่อมโยงในการเจรจาอย่างไรเพราะว่ายังไงก็ปัญหาที่เหมือนกันถ้าเราสามารถเชื่อมโยงกันได้แล้วก็ทำงานร่วมกันเนี่ยจะลดปัญหาเรื่องตรงนี้ได้นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานและขอบคุณคณะกรรมาธิการทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ